ผมจะมาชวนทุกท่านมือใหม่นะครับนะสร้างรูป AI กันนะครับ เข้าไปที่ Google Chrome ครับ พิมพ์คำว่า AI สร้างภาพนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วครับเขาจะขึ้นมาว่า AI สร้างภาพฟรี AI สร้าง AI ฟรีนะครับนะกดไปที่ AI สร้างภาพฟรีครับ เขาจะขึ้นมาอีกนะครับนะเยอะเลยนะครับนะแต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้ Gemini ครับ กดไปที่สร้างรูปด้วย Gemini นะครับเขาจะขึ้นมาว่าสวัสดีคุณนะฮะนะครับ แล้วก็มามีรูปหัวใจ มีรูป มีถาม Gemini นะครับ แล้วก็มีรูปบวกนะครับ กดที่รูปบวกครับ ไปที่แกลเลอรี่ครับ ไปเลือกรูปมานะครับนะรูปไหนก็ได้นะครับ1รูป รูปไหนก็ได้ท่าไหนก็ได้นะครับท่านี้กันแล้วกันเนาะเสร็จสิ้นครับนะกดคำว่าเสร็จสิ้นรอภาพนิดนึงนะครับ เมื่อภาพมาแล้วนะครับ ให้พิมพ์คำสั่งลงไปสั้นๆครับไม่ต้องพิมพ์ยาวมือใหม่ไม่ต้องพิมพ์ยาวไม่ต้องพิมพ์ยาวครับ พิมพ์สั้นๆ สร้างรูป พิมพ์คำว่าสร้างนะครับ ต้องพิมพ์คำว่าสร้างไว้นะ สร้างรูป นั่ง ริมทะเลแล้วกดตรงลูกศรนะครับ กดเลยที่ลูกศรนะ มีลูกศรอยู่กดเลยครับ AI เขาจะ generate ภาพให้เราอยู่นะครับนะรอสักครู่หนึ่งนะครับกำลังมาแล้วครับนะได้เลยนี่คือรูปภาพที่คุณต้องการนะขึ้นมาแบบนี้นี่ครับนะแบบนี้เลยนะครับนะถ้าต้องการรูปไปใช้นะครับให้กดที่รูป1ทีนะครับ แล้วไปกดตรงที่ดาวน์โหลดนะครับนะตรงที่มีลูกศรชี้ลงมานั่นแหละครับนะกดลงไปตรงนั้นเลยครับ รูปก็จะไปอยู่ตรงแกลเลอรี่ให้เราแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับนะฝึกเล่นหรืออยากจะทำเป็นนะครับ ก็ทำตามผมที่ผมแนะนำเนี่ยครับช้าๆ แล้วที่ผมแนะนำเลยนะครับความสำคัญของมือใหม่เลยนะครับ อย่าพิมพ์ข้อความยาวๆเด็ดขาด พิมพ์ข้อความสั้นๆนะครับ เมื่อท่านเล่นจนชำนาญแล้วถึงจะพิมพ์ให้ยาวขึ้น เราใส่ข้อความมากเท่าไหร่ รูปที่เราจะได้ก็จะละเอียด แล้วก็จะสวยงามมากเท่านั้นนะครับนะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนเพิ่มเติมให้นะครับ